ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา PUFC มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง ชัยชนะมองเห็นไม่ไกลหยาดเหงื่อแรงกายทุ่มเท ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ทุ่มเทหมดใจคงไม่ยากเกินเพียงมีเธอมาช่วยมาเชียร์ก็คงจะดีใจหายเหนื่อย เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านลงแข่งครั้งใด ไม่เคยห่างกัน นานเท่านานก็ได้ยินเสียงเธอ อ้าว รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา PUFC มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา PUFC มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจ
ก็สนามต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมนะเล่นกันลำบากนะครับเพราะว่าสนามเนี่ยฝนตกคือว่าแทบจะไม่มีรูปแบบในการเล่นเลยก็คือโยนยาวแล้วก็เก็บตกเอา นะใครพละกำลังดีกว่าหรือว่า อ่านเกมได้ดีกว่านะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่าผู้นั้นได้เปรียบ นะจริงแล้วเราเนี่ยขึ้นนำไปเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเผอิญเรามาโดนตีเสมอเร็วก็เลยแต่ก็โอเคเด็ก คือเด็กใหม่เอาเด็กใหม่เล่นนะฮะเขาอยากเล่น ทุกคนวิ่งกัน 90 นาทีทุ่มเทตลอด ก็เสมอโอเคละเสมอ 1-1 โอเคคือเราอย่างที่บอกว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยตรงเนี้ยณช่วงนี้เรายังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ถ้าเราเข้ารอบไปแล้วเนี่ยลีกเราปลอดภัยแล้วเนี่ย เราน่า จะมาลุมช่วยนี่อีกทีนึง
ครับแล้วแมตช์ที่สองที่ต้องไปเยือนโอสถมีการจะเตรียมแผนไว้ยังไงครับจะส่งชุดใหญ่ไหมครับ
ต้องดูแมตช์วัน อาทิตย์นี้ก่อนนะเราเล่นกับทบเนี่ยอย่างเนี้ยสมมุติว่าสภาพอย่างเงี้ย คิดดูว่าเล่นพุธอาทิตย์พุธอาทิตย์ไม่มีใครเล่นได้หรอก ใช่ไหมถ้าสมมติใครเอาลงไปเล่นเนี่ยก็ผมก็ถือว่า แย่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะฟื้นกลับมาได้หรอกเกมสภาพอย่างนี้ ต้องพักเป็นไม่ต่ำกว่า3 วัน 5 วัน นะครับ